เอาครับหลังจากเขาปล่อยปลาเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะกลับขึ้นไปตั้งเทิงนะครับวันนี้ ปลาบ่แม่นต่ำๆครับ เลิก เออน้ำใสดี ไป ขึ้นไปขึ้นไป
น้ำ
น้ำขึ้น
ไปซื้อเราขึ้นรถเลยก็ได้
ยืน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 หันก่อนยืนหันก่อน
ขึ้นรถเลยไป
ยืนหันก่อน
เอารับเดี๋ยวมันยังดี
เพราะเป็นหยังมันนั่นเพราะว่าการเดินทางมันอย่างเราตัดลงได้
มา
สร้างไว้
เฮ้ยคือนอนสบายแท้ ไป
ครับมันถ่ายรูปมัน อยู่ที่เด้อ กินหยัง ไปกับพ่อไปบ่ไปอยู่วัดไป นะ เบิ่งดูเบิ่งถ่ายรูปเดี๋ยว
ไปครับ เรียบร้อยแล้ว ชมน้ำชมหนอง หาเรียกสืบเบิ่งของครับของฝาก หลายอย่างครับ ไปซื้อหยังก็ซื้อ อือหือ ป๊าดครั้งแรกในชีวิต เพิ่งได้มาเพิ่งเคยเห็น แม่น้ำโขงกับหัวตะเคยเห็นนี่แหละ ใกล้ใกล้ใกล้ชิดขนาดเลย ว่าโอ้แสดงว่ามาดูแล้วตาสัน ภาพมุมนี่สวยมากเลย ครับด้านหลังก็เป็น แม่น้ำโขงครับ ด้านหน้าพระธาตุพนม ไปกันต่อครับพี่น้อง สวยงามครับ นี่ครับยังงามเลยครับ บรรยากาศ นครพนมพระธาตุพนม เที่ยวเปิดหูเปิดตาครับเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง พาพี่น้อง FC มาหาเที่ยวครับมื้อนี้ เนี่ยครับ สถานที่ท่องเที่ยว จังหวัดนครพนม ของฝากของอยู่ของกินบ่อึดบ่อยากครับหลายครับ
บ้านเฮาไปเขา หอมขนาด
เพิ่นเอาไว้นี่ตลอดเลยตินะ
ฮะ
เนี่ย เพิ่นได้เก็บเด้อ
บ่เดี๋ยวก็ตลอดจะแล้วงานแล้วเดือนสาม คือว่าเอารถ ไปหาของขึ้นรถเด้อเฮา ข้าวหลามขึ้นเพี้ยนเลย ขึ้นรถเลยเฮา
โอ้ พระธาตุพนม สวยงามเนาะ นี่ร้านค้าทางข้าง เพิ่นขายของบ่อึดบ่อยากเลยครับ หลายคัก
แสดงว่าหลวงตาสิขึ้นรถ
รถจอดอยู่ทางไหนเนาะ รถเนาะ
รถคนละคันเด้อว่า มันรถบ้านเฮาเนาะ
นี่ครับ บรรยากาศ มักตะลิงน้อยนี่แหล้ว นี่ลิงน้อย ลิงน้อยก็
ขอเชิญเด้อ เจ๊เพ็ญ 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 มา มา มานี่จะเพิ่มได้มาแล้ว เอามาหมดน้ำกัน ลำถวาย ลำถวายขอเงินเมีย เอานอกจากนี้ไว้ลำถวายหลักเงินเมีย เอามาแล้วทีมงานเฮา จากทางคุณ
ป้ายหมู่บ้านราคา 15 ป้ายหมู่บ้านราคา 15 วัดประชารัฐสร้างสุข พระธาตุพนม
พระธาตุพนม เพิ่นกำลัง เพิ่นบูรณะใหม่ ทาสีใหม่ครับ ให้ฮอดมันแก้วเหรอ รถอยู่ไสล่ะรถ คันใดบ่เนี่ย แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ บ่แม่น
แล้วครับ เอาบาท 3 บาท 50 นะจ้า กำลังสิเฮ็ดครับ
เปิดลอตเตอรี่ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าครับ